เมน มึงเอาอีกแล้วนะเมนนะ โอ้โห พวกมึงนี่ทำข่าวใส่ร้ายประเทศไทยกันไม่เว้นแต่ละวันจริงๆ ชีวิตพวกมึงนี่แม่งหาความสุขไม่ได้เลยจริงๆนะเออมันสมกับเป็นอะไรนะประเทศแห่งการหลอกลวงจริงๆ ตอนนี้มึงมาสร้างข่าวหลอกคนในชาติมึงเองนะบอกว่าบอกว่าไทยอ่ะ เป็นคนฆ่าพลเมืองประเทศมึงตั้งสี่หมื่นห้าหมื่นคน มึงบ้าไปแล้วเมนเอ้ยเออ ไอ้เหี้ย มึงทำกับคนที่มีบุญคุณกับมึงแบบนี้เหรอวะคนที่คอยให้การช่วยเหลือกับพวกมึงแบบนี้เหรอวะ ปากพวกมึงบอกโอ้โหต้องการความเห็นใจมั่นใจกับเขมรเถอะถุยไอ้เหี้ยมั่นใจอะไรแค่นี้พวกมึงยังยังไม่เลิกไม่ลาเลยมึงพยายามใส่ร้ายแต่ไทยไม่เว้นแต่ละวันเลยไอ้เหี้ยเรียกร้องเรียกร้องเรียกร้องส้นตีนอะไรกูถามหน่อยเด้มึงเรียกร้องอะไรนักหนาเดี๋ยวพวกกูเรียกร้องมั่งนะมึงคืนดินแดนที่ลูกพี่มึงเอาไปอ่ะเอาคืนกลับมาให้กูเลยพวกเสียมรากศรีโสพลทัตตบงพัตตบองอะไรน่ะ มึงเอาคืนกลับมาให้กูเลยเออก่อนที่พวกมึงจะมาไล่บี้ว่าพวกกูต้องคืนอะไรมึงอ่ะเออมึงคืนจุดนี้ให้พวกกูก่อนแม้กระทั่งเขาพระวิหารมึงก็ต้องคืนกู เออ แผ่นดินอะไรที่ลูกพี่มึงอะเฉือนไปน่ะมึงต้องคืนกลับมาให้พวกกูให้ผนวกเป็นแผ่นดินเดียวกัน เออ แล้วค่อยมาคุยกันเรื่องอื่น ไอ้เฮียแม่ง ใส่ร้ายประเทศกูจังเลยนะมึงใส่ร้ายมาพวกกูก็ไม่หวั่นอยู่แล้วแหละพวกกูเตรียมตอบโต้มึงอยู่แล้ว ไม่เคยกลัว ถ้ามึงจะใส่ร้ายนู่นมึงไปสร้างเรื่องใส่ร้ายพ่อมึงนู่น เออว่ามันหักหลังเขมรพวกเดียวกันยังไงมึงใส่ร้ายไปเลยไม่มีใครว่าหรอก เออ นี่มึงมาเล่นใส่ร้ายประเทศกูแม่งโหเย้ยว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 สนุกมือเลยยัดเข้ มึงคิดว่าพวกกูยอมหรือไงวะเออ กูประชาชนคนหนึ่งอ่ะพลเมืองไทยคนหนึ่งที่ไม่ยอมเหมือนกันแหละไอ้สัตว์ ใส่ร้ายดีเหลือเกินไอ้เหี้ยมึงไปใส่ร้ายพ่อมึงนู่น ไอ้เหี้ยหักหลังเขมรด้วยกันยังไงแล้วขึ้นเป็นใหญ่ยังไง มาบอกว่าประเทศไทยสังหารชาวเขมรสี่หมื่นห้าหมื่นคน มึงคิดได้ไงวะเนี่ยเออมึงคิดได้ไงวะ อืม โทษทีนักข่าวไทยไม่เคยกลัวประชาชนไทยไม่เคยกลัวครับเดี๋ยวมึงเจอนักข่าวอมรินทร์กูแล้วมึงจะรู้สึก ไอ้สัตว์เออ ไอ้ไอ้แม่งก็ทำข่าวใส่ร้ายโอ้โหมึงเรียกร้องความเห็นใจอะไรวะ คนทั้งโลกเขาก็รู้อยู่แล้วว่ามึงหลอกลวงประเทศแห่งการหลอกลวงส่งคนมาขอเจรจา เออบอกให้มั่นใจในเขมรจะไม่ทำอีกแล้วจะไม่ทำอีกแล้วจะไม่จะไม่ดื้อไม่รั้นอีกแล้วถุยไอสัตว์ดูสิ่งที่พวกมึงทำเนี่ยพลเมืองที่พวกมึงทำอยู่ตอนนี้เด็ เออ มึงไว้ใจได้ไหม ไว้ใจไม่ได้เลยมึงรอดูนะกำแพงประเทศไทยกูเสร็จเมื่อไหร่นะกูจะโปรโมทให้ทุกคนทั้งโลกมาเที่ยว อืม มาเที่ยวกำแพงเมืองไทย เออสิ่งแรกที่กูจะเตือนนักท่องเที่ยวที่เขามาเที่ยวกำแพงเมืองไทยนะ ให้เตรียมอะไรมามึงรู้ไหมเตรียมเสื้อกันกระสุนกับผ้าปิดจมูกเพราะพวกมึงมันไว้ใจไม่ได้ไง เออ อยู่ดีไม่ดีเดี๋ยวเสือกทำปืนลั่นใส่นักท่องเที่ยวกูอีก อย่างนะไอ้ฝุ่นบ้านมึงน่ะ มึงดูแลส้นตีนยังไง มันข้ามมาประเทศกูเนี่ยฮะ อะไรที่เป็นของมึงนะห้ามข้ามมาเว้ยไม่อนุญาต เผาส้นตีนอะไรแม่งเผาทั้งประเทศไอ้เหี้ยเผาแปดร้อยกว่าจุด มึงจะเผาอะไรนักหนา มึงทำลายเพื่อนบ้านไม่พอมึงเสือกทำลายโลกอีก ไอ้อะไรนะกูได้ข่าวว่าพามึงไปรีวิวฐานเขมรเนี่ย เออขาทรงขาสั่นหมดเลยเห็นศพตายเกลือนเลยเนี่ย เออเหม็นสาบคลุ้งเต็มไปหมดเนี่ยตอนนี้ไปถามพระเดี๋ยวว่าเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จ ไปถามเอาเขาคงไม่ก็คงไม่มุสามึงหรอก หรือจะมุสากูก็ไม่รู้นะ เห็นเห็นเสียบัวพกปืนอยู่นี่ เออ อันนี้กูก็ไม่รู้ ก็ไปถามเอาเองแล้วกัน แล้วมึงก็เลิกได้แล้วเลิกใส่ร้ายประเทศกูได้แล้วว่าประเทศกูเป็นคนฆ่าพลเมืองมึงสี่สาห้าหมื่นคนอ่ะ ไม่ต้องละ